ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับจะเป็นคลิปที่ หมอได้เจอคนไข้บ่อยๆนะครับก็หัวข้อก็คือตรงไปตรงมาเลยครับปวดศีรษะจากเนื้องอกในสมองนะครับปวดศีรษะจากเนื้องอกสมอง จริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะครับอาการปวดศีรษะของเราเนี่ยไม่ว่าจะรุนแรงขนาดไหนเนี่ย เกิน 90% นะครับหมอว่าเกิน 95% ด้วยซ้ำไปของ ผู้ป่วยที่มาปรึกษาเนี่ย จะเป็นอาการปวดศีรษะบริเวณนอกกะโหลก นะฮะคำว่านอกกะโหลกนี่ก็คือหมายความว่าตัว ไม่ได้อยู่ในสมองคือนอกกะโหลกในสิ่งที่เป็นนอกกะโหลกมีอะไรบ้างครับ ส่วนที่อยู่นอกกะโหลกก็จะมีประมาณว่าเป็นกล้ามเนื้อต้นคอ นะที่เกิดการตึงตัวกล้ามเนื้อศีรษะก็คือนอกกะโหลกเห็นที่เราจะเห็นเป็น แดงๆอันนี้นะกล้ามเนื้อเบ้าตาต่างๆเนี่ยนะครับอันนี้เกิดการตึงตัวก็ทำให้เราปวดศีรษะได้นะครับหรือเป็นจากเส้นประสาทเป็นจากเส้นเลือดที่อยู่นอกกะโหลกนะครับบริเวณขมับที่เราเรียกว่าเป็นไมเกรนซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยเกิน 95% ด้วยซ้ำซึ่งจะทำให้เราปวดศีรษะได้ประมาณนี้นะครับแต่ก็จะมีส่วนน้อยมากๆเลยนะครับน้อยมากๆคืออาจจะไม่กี่เปอร์เซ็นต์นะครับประมาณไม่ 2-3% ด้วยซ้ำไปซึ่งเกิดขึ้นมาจากสิ่งที่พวกคนไข้ในกังวลคือปวดศีรษะที่อยู่ในมีเหตุอยู่ในสมองในเนื้อสมองในกะโหลกนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยก็จะเห็นได้เลยว่าถ้าเราเจอผู้ป่วยที่มีอาการปวดศีรษะ รุนแรงนะครับแล้วก็เฉียบพลันคือ อยู่ๆเนี่ยคนไข้มาหาหมอเนี่ยปวดศีรษะรุนแรงมากๆแล้วก็ปวดเฉียบพลันเนี่ยส่วนใหญ่แล้วก็จะกังวลว่าเป็นโรคร้ายแรงที่เกิดขึ้นในสมองกลัวว่าจะเป็นเนื้องอกในสมองนะ สิ่งแรกที่ต้องทำความเข้าใจเลยก็คือว่า อย่างที่หมอบอกนะคือมากกว่า 90% เนี่ยมันเป็นที่นอกกะโหลกนั่นเองนะครับทีนี้ก็เราจะพิสูจน์ได้อย่างไรเราก็อาจจะใช้มือกดก็ได้นะครับเช่นเราเอามือกดบริเวณขมับปวดไหมกดท้ายทอยปวดไหมนะ กดหน้าผากหรือหนังกะโหลกเนี่ยปวดไหมถ้าเกิดกดแล้วปวดเหมือนที่เราเป็นเนี่ยก็คือนอกกะโหลกอันนี้ไม่ต้องกังวลอะไรนะครับอันนี้รักษาง่ายๆอยู่แล้ว แต่ จะมีส่วนน้อยมากๆเลยนะครับที่เกิดขึ้นมาจากสาเหตุที่อยู่ในกะโหลกในเนื้อสมองนะก็คือเรื่องของก้อนเนื้องอกนั่นเองหรือว่าบางคนก็จะเกรงว่าจะเป็นเส้นโลหิตที่อยู่ในสมองแตกนั่นเองนะครับ หมอยกตัวอย่างนะครับสมมุติว่าเรามีก้อน เนื้องอกในสมองเนี่ยขนาดเนี่ย นะครับที่สุดแล้วธรรมชาติของเขาเนี่ย มันก็จะโตขึ้นโตขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าโตขึ้นเป็นลักษณะก้อนแบบนี้นะครับอาการปวดเนี่ยก็จะมากขึ้นเรื่อยๆนะครับก้อนที่มีอยู่เนี่ยมันไม่หดนะครับเพราะฉะนั้นอาการปวดหัวของเขาเนี่ยธรรมชาติเลยเนี่ยคือจะปวดตลอดจะไม่เป็นหายหายนะครับไม่เป็นหายหายก็จะปวดตลอดแล้วก็จะปวดมากขึ้นเพราะก้อนของเขาเนี่ยมันใหญ่ขึ้นประมาณนี้ใช่ไหมครับ ทีนี้ก็ จะเห็นได้เลยว่าก้อนเนื้องอกเนี่ยมันก็จะบด จะไปเบียดเนื้อสมองนะครับคือสมองของเราเนี่ยมันก็จะอยู่ในกะโหลกนี้ใช่ไหมครับทีนี้ก็มีก้อนอะไรก็รู้โผล่ขึ้นมาเนี่ยมันก็จะไปเบียดเนื้อสมองทำให้เนื้อสมองเนี่ย มันโดนกดนะแล้วก็ความดันที่อยู่ในช่องเนี้ยในสมองเนี่ยมันก็จะมากขึ้น ถูกไหมครับเพราะว่าถ้าเราใส่อะไรเข้าไปในเนื้อสมองเนี่ยกะโหลกมันมีเท่านี้นะครับแล้วเราก็ก้อนนี้ใหญ่ขึ้นมันก็จะทำให้ความดัน ในสมองมากขึ้นก็จะมีอาการปวดศีรษะมากขึ้นไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ เพราะนั้นเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าถ้าถามว่าเอาแล้วจะปวดจาก เนื้องอกในสมองเนี่ยปวดแบบไหนยังไงนะครับก็ขึ้นอยู่กับขนาดและว่ามันเล็กหรือใหญ่ขนาดไหนแล้วก็ไปกดเส้นประสาท ขนาดไหนอะไรประมาณนี้แต่สำคัญที่สุดลักษณะของการปวดศีรษะจากก้อนเนื้องอกในสมองนั้นเนี่ยอาการปวดจะค่อยเป็นค่อยไป ปวดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจะไม่เป็นแบบในวันสองวันปวดทันทีอันนี้เป็นไปไม่ได้นะครับเพราะว่าก้อนมันก็ไม่หายไปไม่หดนะครับแล้วมันก็จะใหญ่ขึ้น อยู่ไปเรื่อยๆเลยครับค่อยเป็นค่อยไปปวดมากขึ้นเรื่อยๆปวดไม่มีทางหายนะครับไม่มีทางหายเพราะว่ายังไงก้อนก็ยังคงอยู่นั่นเองนะครับทีนี้เมื่อก้อนเนื้องอกเนี่ยมันใหญ่ขึ้นมากขึ้นมันก็จะกินเนื้อสมองอย่างที่หมอบอกนะครับความดันในช่องสมองมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆสิ่งหนึ่งที่จะเจอได้เลยก็คือว่า คลื่นไส้อาเจียนครับเวลาที่คนไข้อาเจียนจากก้อนในสมองเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมาอาเจียนพุ่งอาเจียนพุ่งนะครับไม่ใช่กระแหวกคลื่นไส้ออกมาถ้าเป็นมากๆเนี่ยจะมีอาการอาเจียนพุ่งแล้วก็ก้อนนี้ก็มักจะไปกด นะครับกดเนื้อสมองแล้วก็มักจะมีอาการ อ่อนแรงข้างหนึ่งนะของแขนขาข้างหนึ่งหรือว่าชาแขนขา นะครับแล้วก็อาจจะมีอาการชักก็ได้ซึมก็ได้อะไรก็แล้วแต่นะครับนั่นก็คือสรุปว่า อาการเหล่านี้ ถ้าเราเป็นอาการปวดศีรษะจากก้อนเนื้องอกในสมองเนี่ยที่สุดแล้วเนี่ยมันจะเป็นค่อยเป็นค่อยไปมากขึ้นเรื่อยๆเป็นตลอดเวลาไม่มีเวลาหายนะครับไม่มีเวลาหายเด็ดขาดแล้วก็อาการทางประสาทที่เกิดขึ้นจากไอ้ก้อนเนี้ยมันไปกดเนี่ยก็คืออาการชักนะผู้ป่วยอาจจะไม่รู้ตัวนะอยู่ๆเนี่ยแขนขาไม่มีแรงข้างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยเหมือนสโตรกนะครับแล้วก็อาจจะมีอาการชาครึ่งซีก ตามองเห็นลานสายตาก็จะมีปัญหาได้เช่นเดียวกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่าไปกังวลมากถ้าเราปวดศีรษะเนี่ยมันมักที่จะเป็นมาจากส่วนที่อยู่ข้างนอกกะโหลกนะครับไม่ต้องไปกังวลว่าจะเป็นเนื้องอกในสมองเกินจนเกินไปนะครับ